สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องบ่าวเขมราฐพาเพลิน Official นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการนะครับ อัพรูปหรือว่าวิดีโอลง Facebook ครับ อัพยังไงให้ภาพชัดแจ๋วนะครับผมเราก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องบ่าวเขมราฐพาเพลิน Official นะครับผมเข้ามากดติดตามกันเยอะๆนะครับครับ เราก็จะมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีนะครับแอปGoogle Chrome นะครับผมที่ใช้ในการอัพนะครับอัพลง Facebook นะครับผมครับก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาที่แอปเลยนะครับ เราจะอัพภาพให้ชัดนะครับเหมือนกับที่เขาอัพขึ้นมานะครับ หลายคนก็รู้วิธีการแล้วเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับผม ผมมาสอนเฉพาะคนที่ยังไม่รู้นะครับเคล็ดลับใหม่ๆนะครับ ผมสำหรับบ่าวเขมราฐนะครับ ก็จะมาเริ่มกันแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ 3 จุดตัวนี้นะครับ 3 จุดเอามันออกจากเฟซไปแล้ว เข้าใหม่นะครับ เข้ามาที่ Facebook นะครับผม เราก็เลือกที่ 3 จุดนะครับ เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะ โอเค เข้ามาหน้านี้แล้วมันก็จะเหมือนกับเราเล่น Facebook บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม ข้อดีของการอัพผ่านทาง Google Chrome หรือว่าเข้ามาที่เวอร์ชันเดสก์ท็อปก็จะดีตรงที่ครับ มันให้ความละเอียดภาพเราชัดเหมือนกับที่เราถ่ายมาเลยนะครับผม ไม่เหมือนกับอัพบนแอป Facebook นะครับผม เราก็เข้ามาเลือกรูปภาพอัพได้เลยนะครับ ส่วนผมยังไม่อัพนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการประมาณนี้นะครับ เราก็เลือกรูปภาพไปอัพแล้วก็เขียนข้อความอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อัพลงไปก็จะโหลด ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม ก็พออัพเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะได้รูปภาพที่เราอัพมานะครับผม ชัดแจ๋วกันเลยทีเดียวนะครับผม หรือจะเป็นวิดีโอก็ทำเหมือนกันนะครับผม ผมจะสอนในคลิปเดียวเลย ก็เข้ารูปภาพเลือกวิดีโอเหมือนเดิมนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผม มันจะให้ความละเอียดที่ชัดนะครับผม ก็ยังไงก็แนะนำครับอัพผ่านทาง Google Chrome นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัพคลิปใหม่ๆเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องบ่าวเขมราฐพาเพลิน Official ด้วยนะครับ ครับยังไงก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ